ว ว้าว เก่งจัง ทำ
นะครับ
ครับ
พี่ชีอุ่นต่อไปได้เลยอ่ะ
ไหน หนูต้องลองสิ หนูต่อได้ หนูเก่งจะตายลูก นี่ไง อย่างนี้เปล่า
อันนี้เหรอ
อืม อุ่นลองสิ อุ่นทำได้ อุ่นทำเก่งนะ แม่รู้หนูเก่ง
นะครับ
ทำได้ไหมครับ
จะให้อยู่หน่อย
ไม่ครับ หนูต้องหัดทำช่วยตัวเองนะครับ
ไม่ครับ
ว้าย
นะครับ
ครับ
จะให้
ว้า ว อีกนิดเดียวเองลูก เก่งมากเลย ตัวนี้
นี้
เก่งมากเลยครับ ว้าว นี่คือตัวอะไรครับ
จอเฮ
อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรดี
จอเสีย
เสือ สิงโต
สิโต
อืม ฮะ
ทำไมแม่สิงโตสิงโตสิงโตนี่ของพี่หน้านี่ของเสียนี่
นี่ไม่ของพี่มาไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวของพี่มา
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่านะ
มาแล้วมาแล้วเชื่อแมว
แม่ว่าไม่ใช่นะ แม่ว่ามันต้องอยู่ตรงนี้เปล่า
ใช่
อันนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันต้องอยู่ตรงนี้ มันต้องอยู่ตรงนี้ นี่ มันต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะ หามา หามา อยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้
อืม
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 ใช่ เอาอันนี้มา
ลองก่อนสิ ลองหามาก่อน ไหนมันอยู่ตรงไหนมันต้องทำยังไง ไหนลูกตากลับหัวกลับหางได้ไหม
ต้องอันนี้มั้ง
เอามาดูสิเอาพี่เขามาดูแบบ
ทำแบบนี้
หนีเปล่าเนี่ย
ใช่
หัวอย่างงี้เปล่าเนี่ย ใช่เปล่า
ใช่ ตรงไหนอ่ะหนูจำไม่ได้อ่ะ
หนูลองต่อก่อน ต้องลองดูสิลูก หนูไม่ลองหนูจะรู้ไหมว่าทำยังไง อืม อย่างนั้นอ่ะ แล้วยังไงต่อลูก เก่งมาก
นี้ อันนี้ด้วย
อืม เอานี้ เอานี้ขึ้นมาก่อน อันนี้ขึ้นมาก่อนอะ แล้วยังไงหางนี่ต้องอยู่ตรงไหน
ใส่อยู่ตรงนี้
อืม แล้วยังไงต่อ
เยี่ยมเลย ต้องอันนี้
ใช่หรือเปล่า
ฉันไม่ได้อ่ะ ฉันไม่ได้ อ่ะ ใช่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ มันต้องเป็นตรงไหนล่ะ
ใช่
ตรงไหนล่ะ เอ๊ะ ตรงไหนนะ ไหนดูซิ
ใช่
มันต้องมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ที่เป็นนมดาวอ่ะ
เป็นตัวยาวๆ เอ้ย แล้วตรงนี้ ตรงนี้ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงตรงนี้อ่ะ
ไหนดูสิ หาสิเสีย ตัวนี้ตัวไหนนะ หาดูสิ มันยืนอยู่ตรงไหนนะ มันต้องมีอะไรเข้ามาอีกนะ เอ๊ะ ตัวนี้ไหม ตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้คืออะไร ว้าว จะได้ไหมนะ นี่ไง เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่
เออ อันนี้อะไร อืม
โอ้ยจะไม่ได้เลยอ่ะ ไม่จะไม่ได้เลยอ่ะ ไหนเนี่ย
ไหน เอามาดูสิ เอามาไว้ตรงนี้สิลูก งั้นหนูไปไว้ตรงนั้นจะหาเจอไหมอะฮะ อืม ไหนลองสิลอง หัวสิงโตไว้ตรงไหน
ตรงนี้
อืม
ไว้ตรงนี้เปล่า
ใช่หรือเปล่าหางมันก็อยู่กับมันแล้วไง มันได้หางแล้วนี่ไง แล้วยังไงต่อ
อืมตรงตรงนี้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 
ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก
อันนี้เหรอมันไม่ใช
หนูก็ดูแบบสิอ่ะนี่ตรงไหนอะ
่ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
ตรงไหนเนี่ย
งงแล้วใช่ไหม
ใช่ ตรง ไหนเนี่ยเนี่ย
อ่า ได้ยังเห็นยัง
นี่ใช่ไหม
มองเจอยัง
ใช่
อ่ะ
นี่ไง
แล้วไงอีก
มา
แล้วโยนไปไหนล่ะ อ่ะ
ไหนเนี่ย นี่
อ่ะ อีกอันนึง อีกอันนึง เจอยัง
นี่ เจอแล้ว
เก่งมาก ว้าว
อามาด้วย
เอามาเหรอ จะง่วงแล้วนะ
เอามา
อ่ะ เอามาเริ่มตรงไหนดีนะ เอามาประวันก่อน ง่วงแล้วนะ พรุ่งนี้เข้ามาต่อต่อได้ไหม
ไม่ได้
ได้จี
ไม่ได้ต่อต่อนะ
แม่ง่วงแล้วอ่ะ เอายามาหยดจมูกก่อนนะ จะได้นอนหลับสบายเอาปะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้หรอก
ไปเอามา
เมื่อคืนหนูหลับสบายไหม
ไม่เอา
เมื่อคืนหลับสบายไหม
เอาอุ่นยีเมย์เอาวันนี้มาอุ่นยีเมย์
เอาอะไรมา
ที่ปิดตา
ที่ปิดตาไหน
ใช่ที่ปิดตาเนี่ย โอ้ปิดตาได้อ่ะ
ที่ไหนอะ
อุ่นยีเมย์
อยู่ไหนอะ
ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ไม่มี ไหนหันหน้าหาแม่หน่อยเนาะ
เดี๋ยว
ไออุ่นครับ
ครับ
ไออุ่นครับ
ครับ
ไหนเงยหน้าหน่อยสิ